ยูทูบเบอร์ต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมานาน อัดคลิปข้อควรระวังและปฏิบัติสำหรับชาวต่างชาติ เมื่อมาเที่ยวหรืออาศัยอยู่ในเมืองไทย ในมุมมองของชาวต่างชาติจะมีข้อไหนกันบ้าง และชาวไทยอย่างเราๆเห็นด้วยกันบ้าง มาติดตามชมในคลิปนี้ได้เลยครับ ชาวต่างชาติที่ชื่อคุณ Stuart Jay Raj ซึ่งเป็นฝรั่งที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมานาน ได้ทำคลิปเพื่อบอกชาวต่างชาติที่จะมาท่องเที่ยว หรือแม้แต่ชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย โดยมีเนื้อหาว่า มีกฎบางอย่างที่ไม่ได้พูดออกมา ซึ่งชาวต่างชาติจำนวนมากทำโดยไม่รู้ตัวทุกวันเมื่อมาเยือนกรุงเทพ หรือแม้แต่อาศัยอยู่ที่นี่ในระยะยาว กฎเหล่านี้ไม่ใช่กฎอย่างเป็นทางการ แต่เป็นการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ที่คนท้องถิ่นจะถือว่าทุกคนเข้าใจดีในวิดีโอนี้ ผมจะพูดถึงสิ่งสำคัญที่คุณจำเป็นต้องรู้ เพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นจุดเด่นแบบผิดๆ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการโต้ตอบในที่สาธารณะ การจัดการสถานการณ์อย่างสุภาพ เพื่อหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดทั่วไป สิ่งเหล่านี้บางส่วนอาจทำให้คุณประหลาดใจ แต่สิ่งเหล่านี้จะทำให้เวลาของคุณในประเทศไทยราบรื่นและสนุกสนานมากขึ้น ข้อแรกเลย การข้ามถนน กฎหมายระบุไว้ว่า คนต้องข้ามถนนตรงทางม้าลาย คนขับรถก็ต้องมีใบขับขี่ แต่ไม่ใช่กับที่กรุงเทพ ใช่ครับ เรามีทางม้าลาย มีเส้นวาดสวยๆบนถนน มีทางที่คุณสามารถกดปุ่มเพื่อข้ามถนนได้ แต่ความจริงก็คือ รถยนต์มีความใหญ่กว่าทางม้าลาย รถยนต์ในกรุงเทพคือใหญ่ที่สุด ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตาม อีกคำแนะนำของผมก็คือ อย่าปั่นจักรยานในกรุงเทพ หากคุณยังเห็นคุณค่าของชีวิต เคยเกิดอุบัติเหตุที่น่าตกใจหลายครั้ง เมื่อคนเดินถนนข้ามถนนที่ทางม้าลายและถูกรถชน ความจริงก็คือ เมื่อคนขับเห็นคนข้ามถนน คนขับก็จะไม่มีสัญชาตญาณในการชะลอความเร็ว อาจจะดีกว่า หากข้ามที่ทางม้าลาย อาจจะปลอดภัยมากกว่า แต่กฎทั่วไป คือคุณต้องรอจังหวะของการจราจร ถ้าคุณคิดว่าคุณมีพื้นที่ว่างพอ คุณก็จะเริ่มข้ามไป และคุณก็จะข้ามถนนได้ ข้อที่ 2 อย่าเดินไปมาโดยไม่ใส่เสื้อ ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ผมไม่รู้ว่าอะไรทำให้ผู้คนคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ บางทีพวกเขาอาจจะเคยใช้เวลาอยู่บนเกาะและเดินไปรอบๆ โดยไม่สวมเสื้อ ถ้าคุณอยู่บนชายหาดก็คงใช่ และผมเห็นคนมากรุงเทพ และเห็นคนออกกำลังกายหรือเดินไปมาโดยไม่สวมเสื้อ ทำให้รู้สึกไม่เป็นที่ยอมรับทางสังคมในประเทศไทย และโดยรวมแล้ว การทำเช่นนั้นไม่ใช่เรื่องเท่ ถ้าคุณอยู่ในกรุงเทพเดินเล่น ให้ใส่เสื้อและกางเกงให้เรียบร้อย ข้อที่ 3 ซื้อของอย่าพูดว่าขอราคาที่ถูกที่สุดให้กับฉัน มันแทบเป็นไปไม่ได้เลย ดังนั้นเมื่อคุณซื้อของร้านข้างทาง มันขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวหรือไม่ เห็นราคาที่ระบุว่า100 บาท มันคงจะไม่ลดไปต่ำกว่า 80 หรือ 85 บาท หากคุณอยู่ในแหล่งท่องเที่ยว แน่นอนว่าราคาจะเปลี่ยนไป บางทีพวกเขาอาจขึ้นราคาด้วย แต่โดยทั่วไปแล้วคืออย่าพยายามลดราคาเกินกว่าป้าย 10 ถึง 15% หรือแม้กระทั่ง 5% ของราคา วิธีที่ดีที่สุดก็คือเดินดูราคาให้ทั่วก่อน ดูว่าผู้คนจ่ายเท่าไหร่ และถ้าคุณรู้ว่าราคาควรเป็นเท่าไหร่ ก็บอกไปต่ำกว่าราคานั้นได้ 5% ก็ยังได้ ข้อที่ 4 ระวังตัวหนอนปูพื้นพลิก โดยคุณสจวตเจราชได้ใช้คำว่า brick flick คือการเหยียบอย่างระวังพื้นทางเท้าที่แห้ง เพียงเพื่อจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันลอยอยู่หลวมๆในแอ่งน้ำโคลนที่มันกระเด็นเข้าขาของคุณ ที่นี่ในฤดูฝน และถ้าคุณเดินไปตามทางเท้า ผมแน่ใจว่าคนส่วนใหญ่คงเคยเหยียบมัน เพราะว่าทางเท้ามีตัวหนอนปูพื้นสี่เหลี่ยม แล้วจู่ๆก็มีคราบสกปรกกระเด็นใส่ตามขาและเท้าของคุณ มันน่ารังเกียจมาก และคุณก็อยากจะหาสายยางที่อยู่ใกล้ที่สุดมาเช็ดและล้างมัน ชาวกรุงเทพทุกคนต่างรู้ดีว่าเมื่อฝนตก จะต้องระวังทางเดินเท้า และคุณจะต้องมองหาพื้นที่ดูแข็งแรงที่สุดในการเหยียบบนพื้นในขณะเดิน ดังนั้นหากคุณต้องการหลีกเลี่ยงประสบการณ์ที่น่ารังเกียจในกรุงเทพ โปรดระวังตัวหนอนปูพื้นพลิก ข้อที่ 5 เมื่อใช้โทรศัพท์ในที่สาธารณะ อย่าเปิดอะไรก็ตามผ่านลำโพง ไม่ว่าจะเป็นการโทร ไม่ว่าคุณจะดูวิดีโอ YouTube ไม่ว่าคุณจะเล่นเกม หรืออะไรก็ตาม หากมีเสียงให้ใส่หูฟังของคุณ คุณคงไม่ต้องการให้การมีอยู่ของคุณบนโลกใบนี้ กลายเป็นภาระให้กับคนอื่น เสียงรบกวนในที่สาธารณะ ดังนั้นหากคุณต้องดูวิดีโอ หากคุณต้องรับสาย หากคุณจะเล่นเกมบนโทรศัพท์ของคุณ ให้ใส่หูฟังของคุณ ข้อที่ 6 อย่าสั่งน้ำมูกในที่สาธารณะ ผมคิดว่านี่อาจเป็นเรื่องทั่วไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกาหลี ญี่ปุ่น ผมมีปัญหาไซนัสเหมือนกัน แต่คุณไม่เพียงแค่ไปดึงผ้าเช็ดหน้าออกมา แล้วก็วางมันลงตรงนั้น มันน่ารังเกียจ คุณควรไปเข้าห้องน้ำไปจัดการ บางทีคุณอาจเข้าไปในห้องน้ำห้องใดห้องหนึ่ง แล้วหยิบกระดาษออกมา เช็ดจมูกของคุณ หรือคุณอาจจะล้างจมูกของคุณให้เรียบร้อย ข้อที่ 7 โดยทั่วไปแล้ว เท้าเป็นส่วนล่างที่สุดของร่างกายของคุณ ส่วนศีรษะเป็นส่วนบนที่สำคัญที่สุดของร่างกาย ดังนั้นคุณจึงลองจินตนาการว่าคุณกำลังเดินไปมาตลอดทั้งวัน และมีโคลนและขยะทั้งหมดอยู่ตรงนั้น มันกำลังเคลื่อนตัวไปยังบนส่วนสำคัญที่สุดด้านบน ดังนั้นกฎทั่วไปก็คือห้ามนำสิ่งใดขึ้นไปสูงกว่าที่ควรจะเป็น คุณไม่ควรยกเท้าขึ้นไปสูงกว่าคนอื่นเพราะถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติ หลายคนไม่รู้เรื่องนี้และพวกเขาไม่รู้ว่าในโลกตะวันตกบางคนถึงขั้นเอาเท้าวางบนโต๊ะทำงาน ดังนั้น ถ้าคุณอยู่ในที่สาธารณะอย่าวางเท้าของคุณเพื่อให้ทุกคนเห็นฝ่าเท้าของคุณถือเป็นการหยาบคายอย่างยิ่ง ข้อที่ 8 การเคารพกัน กฎทั่วไปที่ปฏิบัติคือคุณเป็นใครผมเป็นใครคุณมีระดับหรือสูงกว่าคนอื่นเช่น คุณจะไม่มีวันเห็นผู้ใหญ่มาเคารพเด็ก และเด็กจะตำหนิพวกเขาหรือไม่และคุณอาจจะบอกว่าไม่ ฉันต้องการสิทธิที่เท่าเทียมกันและนั่นไม่ยุติธรรม เกียรติยศความเคารพใช่แล้วครับ แต่นั่นมันสำหรับคุณสำหรับประเทศไทยและนี่คือสิ่งที่เกิดในประเทศไทย ดังนั้นคุณอาจจะรู้สึกไม่สบายใจมากกับแนวคิดนี้แต่ที่นี่มันเป็นอย่างนั้นและถ้าคุณยอมรับแนวคิดนี้ไม่ได้บางทีกรุงเทพประเทศไทยอาจไม่ใช่ที่สำหรับคุณ ในทางกลับกันเมื่อคุณมาถึงประเทศไทยเรียนรู้ว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นและคุณเข้ากับสถานการณ์นั้นได้ดังนั้นมันจึงเป็นศิลปะในการใช้ชีวิต ข้อสุดท้าย อย่าบีบแตร รถยนต์มีแตรแต่ที่นี่การบีบแตรหมายถึงการด่าการไม่พอใจ แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณบีบแตรคุณอาจจะได้รับความโกรธบนท้องถนนในตะวันตกคนมักจะโกรธและโวยวายออกมา แต่ในไทยเหมือนที่ผมพูดไป หลายๆคนอาจมีอาวุธอยู่ในรถของพวกเขา และเมื่อถึงจุดวิกฤตมันอาจจะเลวร้ายมากๆผมเคยเห็นคนขับรถไล่ล่ากันเห็นคนถูกรถชนเห็นอาวุธถูกดึงออกมาใช้ มันน่าเกลียดมากๆดังนั้นหากคุณกำลังขับรถหรือขี่จักรยาน ให้พยายามมากๆที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงการบีบแตร มิฉะนั้นคุณอาจจะต้องพบสถานการณ์ที่ยุ่งยาก ครับ และนี่คือความคิดเห็นของคุณ Stuart Jay Raj ฝรั่งที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเรามานาน มุมมองของชาวต่างชาติที่มองประเทศไทยเรา เห็นด้วยหรือไม่หรือมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ